รื่องของอุบัติเหตุครับเกิดเหตุสลดรถตู้แสวงบุญจากนครพนมพลิกคว่ำตกข้างทางถนนบายพาสที่ขอนแก่นมีผู้เสียชีวิตทันทีแปดคนเป็นสตรีทั้งหมดนะครับคาดว่าอาจจะเกิดจากคนขับหลับในครับ เมื่อเวลาตีห้าครับพันตำรวจเอกปรีชาเก่งสาริกิจผู้กำกับสภ.เมืองขอนแก่นได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ย่อยพระลับ เกิดอุบัติเหตุรถตู้พลิกคว่ำตกถนนบนถนนเลี่ยงเมืองบ้านหนองแสงโนนตุ่นตรงข้ามวัดทุ่งเศรษฐีตำบลพระลับอำเภอเมือง จึงประสานเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลขอนแก่นเจ้าหน้าที่มูลนิธิออกตรวจที่เกิดเหตุ พบรถตู้พลิกคว่ำตกถนนสภาพพังเสียหายทรัพย์สินกระจัดกระจาย นอกจากนี้ยังพบว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บสี่รายอาการสาหัสสามราย เจ้าหน้าที่ช่วยกันนำผู้บาดเจ็บทั้งหมดส่งโรงพยาบาลขอนแก่น และในที่เกิดเหตุมีผู้เสียชีวิตหกรายเป็นสุภาพสตรีทั้งหมด และเมื่อเวลาประมาณ เก้านาฬิกาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเป็นแปดรายเป็นสตรีทั้งหมดและก็อายุมากกว่าหกสิบปี พันตำรวจโทจิรัตน์เกียรติสอนวิเศษสารวัตรสอบสวนสภ.ย่อยพระลับเปิดเผยว่า ในรถตู้มีผู้โดยสารพร้อมคนขับมากันทั้งหมดสิบคน เป็นเพศหญิงเก้าคนเพศชายหนึ่งคนซึ่งเป็นคนขับออกเดินทางมาจากตลาดธาตุพนมจังหวัดนครพนมจะไปไหว้พระเก้าวัดที่จังหวัดชัยภูมิและออกเดินทางเมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกา เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุคาดว่าคนขับหลับในนะครับทำให้รถเสียหลักตกลงข้างทางจนทำให้มีผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บดังกล่าว ขณะที่คนขับครับได้รับบาดเจ็บแต่ยังสามารถให้การกับพนักงานสอบสวนได้ ขณะที่ผู้บาดเจ็บอีกรายเป็นเด็กหญิงอายุประมาณเก้าปีอยู่ในการดูแลของแพทย์แล้วครับ